ครับก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่มีคนมาสนใจ แสดงว่า เรายังมีความเป็นความต้องการของทีมอื่นอยู่ของของคนอื่นอยู่ครับก็ก็ถือว่าเป็นการดีที่มีคนคนมาสนใจ แต่ว่า ในส่วนตัวผมก็ยังยังไม่รู้เรื่องยังไม่ไม่ไม่ทราบข่าวอะไรครับ เพราะว่าก็ก็เท่าที่รู้ก็ดูจากอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับก็เหมือนเหมือนแฟนบอลทุกคนนะครับ แต่ก็ยังอยู่ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่ก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ยังรักกิเลนยังอยู่ตรงนี้อยู่ครับ ก็ไม่อยากไปไหนครับ ผมก็ยังไงก็เป็นแค่ข่าวครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับ ทางผู้ใหญ่หรือว่าทีมที่สนใจอะไรเลยครับครับผม ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ ก็ประมาณว่าแบบเออก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าก่อนเกมผม ผมก็กดดันพอสมควรครับที่ที่ได้ข่าวเพิ่งซึ่งก็ทำให้นอนไม่หลับเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราไม่ไม่มีสมาธิเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามันกังวลครับไม่รู้ว่าอะไรอันไหนเรื่องจริง หรือ อันไหนมันเป็นข่าวอะไรเงี้ยเพราะว่ามีก่อนเกมก็มีแฟนบอลมาถามว่า ย้ายไปแล้วเหรออะไรเงี้ยซึ่งผมยังไม่ยังไม่ในส่วนตัวผมเองยังไม่รู้เรื่องเลย ถ้า ผมจะย้ายทีม อ่าลองลองคิดดูแล้วกันว่าถ้านักเตะคนหนึ่งจะย้ายทีม นักเตะต้องรู้ก่อนเป็นคนแรกไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าแฟนบอลมาถามมาบอกว่าโชคดีนะอะไรเงี้ยผมก็ตกใจโชคดีอะไรเหรออะไรเงี้ยก็ ก็ก็กดดันพอสมควรครับ แต่ก็ลงไปทำได้ก็ยิงได้ก็เลย โอเคครับ
สบายใจ
ครับผม
แล้ววันนี้ก็สบายใจแล้วนะเรื่องต่าง
ครับ ก็ดีขึ้นครับ